Feels like love.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มามาค่ะ มาพบกับปุณณดา อินไซปรัสค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันรอบบ่ายโมงนะคะ วันนี้เราก็จะมาทานข้าวกับ อ่า นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ แกงเปิดหน่อไม้ มามาค่ะ มาแซ่บด้วยกันค่ะ วันนี้ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเรามิกรวมกันเลยนะคะ
มาเลยมาพอกันเลยว่า
ลองฝีมือคุณยายซุคุณเหมือนคุณยายแกงเปิดให้กินด้วยค่ะ อืม แซ่บก็ละยาย
อืม
ยายก็กินเล่นดิ เอาอีกบ่
บ่พอแล้ว
ยายบ่มาเขากองน้ำกินอยู่ผู้เดียว คุยกับยาย ยายก็นั่งอยู่นี่แหละ
<laughs>
กินเล่นก็แซ่บเด้ อืม มื้อนี้แดดดีดีค่ะ เบิ่งทรงตอนเช้าก็คือเบิ่งครึมๆเหมือนฝนสิตก แต่เอาไปเอามาบ่ตกค่ะ อย่างแดดเลยค่ะ แซ่บค่ะ เห็นมาคลิกไหลอยู่เด้ล่ะ
ไป
เออ
ไป
พารากอน คุณยายเพิ่นเป็น เอฟ ซี ของอันแม่ใหญ่จันล่าเด้อจ้ะ แม่ใหญ่จันล่ากับน้องตังน่ะแหม อันคุณยายบ้านเอื้อยนี่ติดตามดีดีเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งทุกมื้อเลย เอฟ ซี แม่ใหญ่จันล่า คุณยายจันล่า
อุ้ยปัดพอ
อืม
มื้อนี้ก็เฮ็ด
อุ้ยปัดพร้อมเพิ่นว่ะ
แค่อุ้ยปัดไปให้เบิ่งแล้ว
<laughs> แม่ใหญ่จันล่าขวัญใจคุณยายคำนาง <laughs>
อืมเบิ่งคัก
เดี๋ยวฝนบ่ตกได้สิพาไปใหม่ สิไปเอาวิวบรรยากาศกลางคืนดีกว่าถึงงาม มีไฟงามๆ มากินนี่ต่อพอแล้วอันนี้
ๆสงสัยสิเห็นอันนี้หลายจังว่าแต่พีรดาได้ไปหันไปนี่
อืม หมู่พิรดาเพิ่นเห็น
ไปทะเลแล้ว
อยากไปเที่ยว เด็กน้อยก็อยากไปเที่ยวนอนสวนสนุก แต่มันแบบเป็นเครื่องเล่นของผู้ใหญ่ซะมากกว่า
อืม
เด็กน้อย
โอ้เด็กน้อยไปเล่นแต่ผู้ใหญ่อย่างมันตกแม่เนาะ
หวาดเสียวอืม มันย้านหัวใจวายแล้ว
เห็นแต่บักคมกับพาครอบครัวไป
อืม
นี่หม้องเที่ยวแค่นั้นล่ะอยู่หั้น
มันอยู่ใกล้บ้านเรานำเนาะ มันก็โดนโดนมีเดะล่ะ
แต่ที่บ่มีมีแต่มือมืออีก
อือฮึ หามันที่สิบ เล่นเสร็จกินหมูกระทะต่อย่างเมื่อยล่ะ แต่ข้างในของกินบ่ค่อยมี มีแต่ของเล่น เราเลือกที่พาลูกหลานไปเที่ยว ไปเที่ยวสวนสนุกค่ะ เมื่อสองสามมื้อก่อนพาไปเที่ยวแล้วที่นี่ <coughs> ที่นี่อยากพาไปยามกลางคืน ไปเบิ่งอัน ไฟแสงสีเขางาม ถ้าฝนบ่ตก อืมแซ่บดีค่ะกล้วยทอด
อยากอยู่กับเมียสองคนเอาลูกขังใส่กรงไว้ ผัวนานๆได้กลับบ้านอยากอยู่กับเมียสองคนเอาลูกจับขังใส่กรง
ยายมากินแกงหน่อไม้ มากินข้าวด้วยกัน เอามานั่งนี่ลมเย็นๆใต้ถุน
ตุ๊กตาที่เขาไปเอามาเป็น
อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวมาพบมาพอกันในคลิปต่อไปเด้อค่ะ ขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนนะคะ ที่เขามาเป็นกำลังใจและเขามาติดตามเพจปุณดาอินไซปาสวัสดีค่ะ
ไปเด้
บ๊ายบาย
เลี้ยงหลาน
Feels like.